สุริโยไทยไขแสงใกล้แจ้งแล้ว ฝูงวิหกร้องเจื่อยแจ้วแสวงหา ซึ่งอาหารทะยานไปในนภา หมู่ปักษายังขยัน หมั่นหากิน ท่านที่รักจะซบนอนอยู่ใหญ่เล่า ตื่นแต่เช้าเพื่อเกาจิตเป็นนิจสิน แสวงหาธรรมพระสัมมาเป็นอาจิน ชำระล้างซึ่งมลทิน ออกจากใจ อายุไขในมนุษย์นี้น้อยนัก ถ้าช้าชักจะเกินการสุดแก้ไข เพราะบางคนอาจตายก่อนถึงวัย มรณะภัยนี้ไม่รอให้ต่อรอง เป็นมนุษย์สุดแสนดีมีโอกาส มีปัญญาเฉลียวฉลาดกว่าสัตว์ทั้งผอง ขอวิงวอนให้ท่านจงไตร่ตรอง ยึดพระธรรมมาประคองกับดวงใจ เป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยในภายหน้า เป็นปัญญาบารมีชี้แจ่มใส เพื่อไม่หลงเพลิดเพลินเมื่อเดินไป เชิญท่านไซตื่นขึ้นรับ สดับธรรม สุข สิริ สวัสดิ์พิพัฒนชัยมงคล ขอความสุขความสมบูรณ์พูนผล จงบังเกิดมีแต่ท่านสาธุชนทั้งหลาย สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระผู้เป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ ทรงประกอบด้วยพระมหากรุณา ทรงบำเพ็ญพระบารมีทั้งปวงเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ ทรงบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณอันสูงสุด ด้วยการกล่าวสัจวาจานี้ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ข้าพเจ้า ขอข้าพเจ้าจงมีชัยชนะในชัยมงคลพิธี ดุจพระจอมมุนีผู้ยังความปิติยินดีให้เพิ่มพูนแก่ชาวสักยะ ทรงมีชัยชนะมารณโคนต้นมหาโพธิ์ ทรงถึงความเป็นเลิศยอดเยี่ยมทรงปิติปาโมทย์อยู่เหนืออชิตบัลลังก์อันไม่รู้พ่ายณปกขระปฐพีอันเป็นที่อภิเษกของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ฉะนั้นเถิดเวลาที่กำหนดไว้ดี งานมงคลดีรุ่งแจ้งดีความพยายามดีชั่วขณะหนึ่งดีชั่วครู่หนึ่งดี การบูชาดีแด่พระสงฆ์ผู้บริสุทธิ์ กายกรรมอันเป็นกุศลวจีกรรมอันเป็นกุศลมโนกรรมอันเป็นกุศล ความปรารถนาดีอันเป็นกุศลซึ่งผู้ที่ได้ ประพฤติกรรมอันเป็นกุศล ย่อมประสบความสุขดีเทอญ ขอสัพพะมงคลจงมีแก่ข้าพระเจ้าขอเหล่าเทพเทวดาทั้งปวง จงรักษาข้าพเจ้าด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ ขอสัพพะมงคลจงมีแก่ข้าพเจ้าขอเหล่าเทพเทวดาทั้งปวง จงรักษาข้าพเจ้าด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ ขอสัพพะมงคลจงมีแก่ข้าพเจ้าขอเหล่าเทพเทวดาทั้งปวง จงรักษาข้าพเจ้าด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ วันนี้ ตรงกับวันพฤหัส วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 วันนี้ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นะวันนี้ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 วันนี้ วันพระใหญ่นะโยมนะอยู่ใกล้วัดไหนก็ไปทำบุญที่วัดนั่นแหละโยม วัดของเราวัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย วันนี้วันพระนะซึ่งตรงกับวันฉัตรมงคลด้วยวันฉัตรมงคลด้วย นะวันนี้ เรียกว่าหน่วยราชการหยุดงาน4 วันเลยล่ะนะ5 4 5 6 7นะ วันนี้วันพระใหญ่นะโยมแต่ว่าที่วัดอุตภเปาเปลี่ยนสถานที่ไปทำบุญที่ บ้าน โยมมานพโยมลำพองก้อนแก้วโยมร้านค้าหน้าวัดโยม นะ จะถวายเพลก็ไม่ว่างเลยก็ต้องเอาตอนเช้าเนี่ยโยม ก็ประชาสัมพันธ์ให้ทราบ วันนี้วันพฤหัสพระประจำวันพฤหัสก็คือพระปางสมาธิ วันพฤหัสมีกำลังวัน19สีประจำวันก็คือสีแสด วันพฤหัสนั้นหนาปางสมาธิตั้งสติคงมั่นไม่หันหุน ก่อนจะทำพูดคิดจิตเป็นทุนสติหนุนจึงถูกต้องทำนองธรรม ขอเจริญพร กับบรรดาญาติโยมทุกท่านซึ่งกำลังรับชมรับฟังเสียง จากทางสถานีวิทยุหลวงพ่อฉันอยู่ในขณะนี้ อาตมาภาพพระครูวิจิตรศีลสาร หรือว่าพระอาจารย์แดง เจ้าอาวาสวัดอู่ตะเภาหมู่ที่8ตำบลดงป่าคำ อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร ก็ได้มาพบกับญาติโยมเช่นเคยในช่วงเวลา 5:10 น.ถึง 6:10 น.โดยประมาณ ก็จะได้นำธรรมะสาระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาบอกมากล่าวมาเล่ามาพูดมาคุยมาแสดง มาเทศมาปาฐกถาให้ญาติโยมได้ฟังกัน สุดสูสังลภเตปัญญังฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา สัพพทานังธรรมทานังชินาติการให้ธรรมะเป็นทานชื่อว่าชนะการให้ทั้งปวง โยมมีทุนพระก็มีธรรม ก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันอย่างนี้โยม วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยก็เพราะวัดดัดนิสัยบ้านกับวัดผัดกันช่วย ก็อวยชัยถ้าขัดกันก็อะไรทั้งสองทาง น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าหญ้าพึ่งดิน ดินดีก็เพราะป่าปกหญ้ารกก็เพราะเสือยังดินดีก็เพราะหญ้าบัง หญ้ายังก็เพราะดินเย็นธรรมชาติก็พึ่งกัน นะเราก็คือส่วนหนึ่งของธรรมชาติเช่นเดียวกันก็ต้องพึ่งกัน โดยเฉพาะการให้ธรรมะเป็นทานชื่อว่าชนะการให้ทั้งปวง หรือแปลง่ายๆว่าผลบุญจากการให้ธรรมะแก่ผู้อื่นนั้น ได้ผลบุญมากที่สุดในเรื่องของการให้ทานนั่นเอง เพราะการให้ทานด้วยสิ่งของอาจจะไม่ได้ช่วยผู้รับเป็นคนที่ดีขึ้นเลย แต่การให้ธรรมะเป็นทานจะช่วยผู้รับเป็นคนที่ดีขึ้น ช่วยให้เขาเข้าใจเรื่องบาปบุญคุณโทษประโยชน์และมิใช่ประโยชน์มากขึ้น เขาจะเบียดเบียนผู้อื่นน้อยลงมีศีลมากขึ้น ทำบุญมากขึ้นและสามารถหลุดพ้นไปพระนิพพานได้ และคนที่เราให้ธรรมะเป็นทานก็ยังสามารถให้ธรรมะเป็นทาน กับคนอื่นๆได้อีก และเกิดแบบนี้ต่อไปได้อีกนับไม่ถ้วนอันนี้ไปด้วย การให้ธรรมะเป็นทานชื่อว่าชนะการให้ทั้งปวง รสแห่งธรรมชนะรสทั้งปวงความยินดีในธรรมชนะความยินดีทั้งปวง ความสิ้นไปแห่งตัณหาชนะทุกข์ทั้งปวงผู้ใดให้ธรรมะเป็นทานผู้นั้นชื่อว่า ให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย ตื่นหรือยังเล่าโยมตื่นได้แล้ว อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่านอนคอยวาสนา มีวาสนาไม่ต้องหาก็ได้แต่ถ้าเราไม่มีวาสนา ไม่หาเราก็อด ตื่นเช้าได้งานหลายตื่นสายได้งานน้อยตื่นแต่เช้าโยม ตื่นแล้วเราก็ล้างหน้า เมื่อล้างหน้าไม่ล้างเปล่าเอาสิริ เสกพุทธสังมิก่อนสามหน ตำราว่าเป็นมหาชัยมงคลทิพมนต์คุ้มกันอันตราย เอารอยยิ้มของเราล้างหน้าเอามัดทุรสวาจาของเราล้างปาก ปากของเราก็จะได้สวยหน้าของเราจะได้ใส ใจของเราจะได้สุขเพราะยิ้มแย้มแจ่มใสคือกำไรชีวิต วันนี้ถ้าเราหงุดหงิดก็คือชีวิตที่ขาดทุน อย่าให้ชีวิตของเราขาดทุนโยมให้มีกำไรเข้าไว้ ยิ้มไว้ใจสดชื่นอายุยืนไร้โลคา เพราะรอยยิ้มเป็นกุญแจแห่งความสำเร็จรอยยิ้มเป็นกลเม็ดสู่แดนสวรรค์ รอยยิ้มเป็นหน้าต่างแห่งมิตรภาพรอยยิ้มเป็นรากฐานอันอบอุ่นใจรอยยิ้มเป็นเครื่องประดับอันสูงค่ารอยยิ้มดูแล้วงามสง่าน่าเลื่อมใสรอยยิ้มสร้างความร่มรื่น ชื่นหัวใจรอยยิ้มสร้างความสุขให้เมื่อพบกัน รอยยิ้มทำให้ใบหน้านั้นสวยเก๋ รอยยิ้มเป็นเสน่ห์การสร้างสรรค์รอยยิ้มมีคุณค่า มากมายเหลืออนันต์ทุกทุกวันพากันยิ้มไว้เถิดเกิดผลดี ใครยิ้มแล้วก็ต้องรวย รวยบุญรวยกุศลรวยคุณงามความดี รวยบุญเนี่ยไปกับเรานะโยม ถ้ารวยแค่ทรัพย์ภายนอกไม่ได้ไปกับเรา มีกองมีเก็บใส่ตู้เซฟฝากธนาคารไม่ไปกับเรานะโยม แม้เราก็คิดว่าไอ้เงินทองนะเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านของเราใส่ตู้เซฟฝากธนาคารมันเป็นของเรา มันก็เป็นของเราแค่ เรามีลมหายใจนะ พอหมดลมหายใจมันก็เป็นของคนอื่น เป็นของลูกของหลานอยู่ แต่ละถ้ารวยบุญเรามีบุญเนี่ยมันไปกับเราเป็นเพื่อนมิตรเลย เรียกว่า เก็บทรัพย์ของเราไว้ในที่ดีแล้ว ทานที่เราให้ศีลที่เรารักษาภาวนาที่เราทำนี่แหละโยม มันเป็นเสมือนทรัพย์ที่เราเก็บไว้ในที่และดีแล้ว ก็เก็บไว้ในใจของเรามันไปกับเราเป็นเพื่อน มิตรสหายกับเราเลยล่ะโยม เพราะนั้นรวยบุญรวยกุศลรวยคุณงามความดีนั้นเป็นกับเราไปกับเราอยู่ นะเราจะคิดว่าพ่อแม่ไปกับเราลูกเต้าเราหลานไปกับเราไม่ใช่นะโยม ไอ้ที่ไปกับเราก็คือบุญกุศล บุญกุศลที่ตนทำไว้คือปัจจัยที่เหลืออยู่โยม นะ วันนี้ก็มีธรรมะหลายเรื่องหลายนะ เจอคนอวดเก่ง ถ้าเราเจอคนอวดเก่ง ก็ให้แกล้งโง่ ทำเป็นไม่รู้เรื่องเถอะโยม นะเจอคนอวดเก่งให้แกล้งโง่ นะโง่ไว้ก่อนนะยอมโง่ดีกว่าเพื่อเราที่จะได้รู้อะไรมากขึ้นโยม เจอคนอวดเก่งให้แกล้งโง่ เจอคนขี้โม้ให้แกล้งใบ้ ให้เขาโม้ไปเถอะเราก็ใบ้นะ ไม่พูดอะโยมเป็นใบ้นะโยม เจอคนขี้โม้ให้แกล้งใบ้ เจอคนพูดมากอย่าใส่ใจโอ้ยปล่อยให้เขาพูดไปเขาจะพูดยังไงก็ อย่าเอาไปใส่ไว้ในใจเพราะมันพูดมากเกินใจเรารับไม่ไหว นะเจอคนพูดมากอย่าไปใส่ใจ เจอคนปากไวให้รีบเดินหนี คนปากไวเนี่ยเขาด่าเจนเจนเจนเนี่ยอย่าไปนะเยินให้เขาด่าอยู่เดินหนีไปเลยโยม นะเดินหนีไปเลย นะเจอคนปากไวให้รีบเดินหนี เจอคนพูดดีอย่าเก็บนะ เจอคนพูดดีจงเก็บเอามาคิด เจอคนพูดดีจงเก็บเอามาคิดโยม คิดบ้างหรือเปล่า นะเพิ่มศักดิ์พระปุณโญนะสาธุครับ เจอคนพูดดีจงเก็บเอามาคิด เจอคนพูดไม่คิดก็แค่ฟังเขาไว้ แค่ได้ฟังเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาก็นั่นพอ นะเจอคนพูดไม่คิดก็แค่ฟังเขาไว้ เจอคนนิสัยดีจงรักษาน้ำใจ คนนิสัยดีเนี่ยรักษาน้ำใจโยมสาวิลาทัน นะ เจอคนนิสัยดีจงรักษาน้ำใจ เจอคนจันไร อย่าเก็บเอาไว้ใกล้ตัว เจอคนจันไร คนจันไรเนี่ยเขาแปลก็คือคนชั่วนั่นแหละ เจอคนจันไรอย่าเก็บไว้ใกล้ตัว นะอันนี้ก็ เอาธรรมะเรียกว่าเขาเขียนเป็นคำกรเขาไว้ว่าเราเจอคนแบบไหน เจอคนอวดเก่งให้แกล้งโง่เจอคนขี้โม้ให้แกล้งใบ้เจอคนพูดมากอย่าใส่ใจเจอคนปากไวให้รีบเดินหนี นะเจอคนพูดดีจงเก็บเอามาคิดเจอคนพูดไม่คิดก็แค่ฟังเขาไว้เจอคนนิสัยดีจงรักษาน้ำใจ เจอคนจันไรอยากเก็บเอาไว้ใกล้ตัว ก็พยายามหา มาให้โยมได้ฟังวันนี้วันพระนะโยม ทำวันพระให้เป็นวันพระให้เป็นวันประเสริฐสำหรับชีวิตเรา วันพระ ในวัน นะเดือน6เนี่ย ตอนภาคเพลเนี่ยก็จะมีสลักพัด ที่ประจำเลยก็คือวัดบางลายเหนือนะโยม วัดบางลายเหนือวันนี้ก็มีสลักพัดอยู่ วัดบางลายเหนือนะโยมนะ สลักพัดวันนี้นะเพ็งเดือน6ทุกปีนะ แต่ปีนี้เป็นปีอธิกมาสเพ็ญเดือน6จึงไม่เป็นวันวิสาขบูชาอยู่ เลื่อนไปวันเพ็ญเดือน7นะ เพราะว่ามีเดือน8 2หน แล้วก็มีวัดเขาลูกช้างอยู่วัดเขาลูกช้างอยู่ตำบลดงประคำอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนี่แหละ สลากพัดวันนี้ช่วงเพลเหมือนกัน แล้วก็วัดท่าปอเหนือ สลักพัดวันนี้เหมือนกันอยู่ วัดท่าปอเหนือ ก็ประชาสัมพันธ์ให้ทราบ นะที่รู้ๆก็3วัดเลยอยู่นะสลักพัดวันนี้ท่วงเพลงแต่ว่าช่วงเช้าเขาก็ทำบุญกันที่วัดอยู่ นะ อยู่ใกล้วัดไหนก็ไปทำให้เรามีบุญนะบุญกุศลที่ตนทำไว้ คือปัจจัยที่เหลืออยู่มันจะไปกับเราข้ามภพข้ามชาติไปกับเรา ลูกของเราภรรยาของเราสามีของเรา ไม่มีไปใครจะไปกับเราได้นอกจาก บุญกุศลที่จะติดตามตัวเราไปโยม นะ วันนี้สลักพัดนะบางลายเหนือวัดบางลายเหนือวัดเขาลูกช้าง ว่าแล้วก็วัด ท่าปอเหนือ นะสลักพัดวันนี้โยม ส่วนวันพรุ่งนี้ที่รู้ที่ทราบก็คือ วัดวังหูทิพย์นะวันพรุ่งนี้วัดวังหูทิพย์นะตำบลดงประคำอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร นะพรุ่งนี้สลักพัดวัดวังหูทิพย์ แล้วก็วัดหนองหวายไทยรามนะวัดหนองหวายไทยรามก็สลักพัดวัน พรุ่งนี้นะโยมวันศุกร์ที่5นะโยม ก็ประชาสัมพันธ์ให้ทราบ นะแล้วก็วันที่6นะวันที่6นี่สลักพัดที่วัดมงคลเขตวังไร่นะ วันที่6สลักพัดที่วัดมงคลเขตวังไร่ แล้ววันที่13พฤษภาคมเนี่ยห่างหน่อยอยู่ แรม9ค่ำเดือน6เนี่ย ก็สลักพัดที่วัดน้ำจนเหนือนะน้ำจนเหนือสลักพัดวันที่13นะโยมนะวัดน้ำจนเหนือวัดหลวงพ่อเค ก็ประชาสัมพันธ์ให้ทราบ ขออนุโมทนากับพระยุทธธรรมทีโปนะ พระยุทธธรรมทีโปวัดมงคลเขตวังไร่ ร่วมทำบุญทุกอย่างจำนวน 1,000 บาท ขออุทิศบุญให้กับคุณโยมพ่อประทีปพลอยมณีนะอนุโมทนากับพระยุทธ ธรรมทีโปวัดมงคลเขตวังไร่ ขอร่วมทำบุญทุกอย่างจำนวน 1,000 บาทขออุทิศบุญให้กับโยมพ่อ ประทีปพลอยมณีก็อนุโมทนาโดย อนุโมทนากับคุณโยมอุดรแก้วมณีบ้านหนองหวายร่วมทำบุญสลักพัด100 บาทโยมนกค้าแก้วมณีร่วมทำบุญสลักพัด100 บาท นะบ้านหนองหวายโยมฝากใครมาไม่รู้นะคนที่ฝากมาเขาก็ไปส่งให้โยมเจ้าภาพสำรับ <laughs> ขออนุโมทนาโยมเมื่อวานได้นำปัจจัยมาถวายนะขออนุโมทนา คุณโยมบรรจง โยมบรรจงโยมสุรินทร์สวัสดิ์เมืองพร้อมครอบครัว นะ โยมบรรจงโยมสุรินทร์สวัสดิ์เมืองพร้อมครอบครัวจากบ้านโลงช้างหมู่3 นะขอทำบุญค่าน้ำค่าไฟ500 บาท ทำบุญ เรือเตาเผาศพ300 บาทนะอนุโมทนากับคุณโยมบรรจงโยมสุรินทร์สวัสดิ์เมือง จากบ้านโลงช้างขออุทิศผลบุญให้พ่อปุ่นไทยตรง และเจ้ากรรมนายเวรด้วยอนุโมทนาโดยโยมนะเมื่อวานอาตมาไปที่วัดโลงช้างโยมก็มาทำบุญนะ อนุโมทนา อนุโมทนาสาธุนะ กับคุณโยมแม่จำเนียน นะแม่จำเนียนแสงสิริพร้อมบุตรหลาน ร่วมทำบุญเรือเตาเผาศพวัดวังไร่200 บาท ทำบุญค่ากระแสไฟฟ้าสถานีวิทยุวัดอู่ตะเภา100 บาท นะอนุโมทนาจากตะพันหิน แล้วก็มีเพื่อนร่วมทำบุญอีก50 บาทก็ขออนุโมทนาในกุศลของท่านในครั้งนี้รวมเป็น350 บาทอนุโมทนาโยม อนุโมทนากับคุณโยมสวาน คุณโยมสวานแสงสวัยและครอบครัว นะคุณโยมสวานแสงสวัยและครอบครัว ร่วม สร้าง ทำบุญสร้างเรือเตาเผาศพ วัดวังไร่240 บาทอนุโมทนาในกุศลของท่านด้วยโยมนะในกุศลของท่านที่ได้ร่วมบุญมาอนุโมทนา เอาละมาถึงธรรมะคือคุณากรคือบ่อกเกิดของความดี วันนี้วันพระนะโยมนะ ทำวันพระให้เป็นวันพระให้เป็นวันประเสริฐโยม ว่าพระคำว่าพระแปลว่าผู้ประเสริฐนะโยม เพราะนั้นเรามาทำวันพระ เราก็จะได้เป็นผู้ประเสริฐเหมือนกับเราเป็นพระโยม นะ เพราะฉะนั้นทำวันพระให้เป็นวันพระให้เป็นวันประเสริฐสำหรับเรา เพราะฆราวาสญาติโยมถ้ามีศรัทธามีศีลก็เป็นพระได้ นะ มีศรัทธาแล้วก็มีศีลเนี่ยก็เป็นพระได้นะ เรามีศรัทธาหรือเปล่า ศรัทธาสาธุปฏิติตาศรัทธาตั้งมั่นหรือเปล่าโยม มีศรัทธาก็มีศีลเป็นพระโยม พระอะไรล่ะ พระโสดาบันใช่ไหม เหมือนท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเหมือนนางวิสาขาเนี่ย ท่านก็เป็นพระนะโยมเพราะฉะนั้นทำวันพระให้เป็นวันพระให้เป็นวันประเสริฐโยมวันนี้วันพระนะวันพระใหญ่ด้วย ขึ้น15ค่ำเดือน6นะเป็นวันพระใหญ่ที่เราถือว่าถ้า15ค่ำก็วันพระใหญ่8ค่ำวันพระเล็กนี่ นะ วันทำวันพระให้เป็นวันพระให้เป็นวันประเสริฐสำหรับชีวิตของเรา นะเรียกว่าทำวันพระเนี่ยทำบุญให้หมดตัวเลย ดีกว่าทำตัวให้หมดบุญ ทำบุญให้หมดตัวทำยังไงอ่ะหูเราก็เอาทำบุญตาเราก็เอาทำบุญ เหมือนเราที่ชมที่ฟังอยู่ขณะเนี้ย นะ มือเราก็ทำบุญนะแข้งขาทั้งร่างกายทำให้หมดโยม ทำบุญให้หมดปากแล้วก็ทำบุญ นะเรียกว่าทำบุญให้หมดตัวก็คือการรักษากายวาจาของเราให้เรียบร้อยอยู่ ก็คือคนมีศีลนี่แหละเพราะศีลแปลว่าการสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อย กายก็ต้องเรียบร้อยวาจาต้องเรียบร้อย นี่คือการสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อยชื่อว่าศีลเนี่ย นั้นมีศีลมีศรัทธามั่นคงเนี่ย ก็เป็นพระโสดาบัน นะเพราะเราในปัจจุบันไม่ค่อยศรัทธามั่นคงนะเขามีโฆษณาว่า ที่ไหนดีก็ไปกัน โอละหีโอลาลากันไปโยมกลับมาบางทีโดนหลอกนะ หลายๆคนถูกหลอกเพราะปัจจุบันนี่โยม เขาหลอกทางเทคโนโลยีทางโทรศัพท์เพราะคนเนี่ยถือโทรศัพท์กันแทบทุกคน นะ ก็หลอกทางโทรศัพท์เดี๋ยวก็เปิดเฟซมาเจอคนหลอกอีกแล้วโยม อย่าไปเล่นกับมันนะโยม อย่าไปเล่น เขามาบอกให้เรามีข้อความขึ้นว่าคุณได้รับเงินคุณโอ้อย่าไปคิดนะ หลอกทางนั้นนะโยม คุณต้องไป ทำกับธนาคารอะไรต่ออะไรอย่าไปเล่นกับมันนะโยมกดหนีไปเลยนะโยม นะคือกดมีข้อความแบบนี้เกิดขึ้นให้กดลบไปเลย ให้ลบทำได้ไม่ลบเนี่ยบางคนคนแก่ที่ถูกหลอกง่ายไม่รู้กดอะไรบ้างหูตาไม่ค่อยดีลำบากเหมือนกันนะโยม เพราะนั้นนะโยมเพราะคนเราไม่ค่อยสำรวมกายวาจาคือคนไม่มีศีลมากขึ้น นะ คนไม่มีศีลมากขึ้นเนี่ยเขาบอกว่านรกมันจะเฟื่องฟูมันจะไป ไฟลุกโชติช่วงอยู่ในนรกมากมายกายกอง สวรรค์เนี่ยหงอยเลยนะโยมคนในสวรรค์หาน้อยขึ้น สวรรค์เนี่ยเงียบเหงาเลย เหมือนเพลงเขาร้องโอ้ไม่อยากไปแล้วสวรรค์ นะต้องคอยเก็บดาวไปเลี้ยงทุกวัน นะสู้นรกไม่ได้ นรกเนี่ยมีแต่คนเป็นเพื่อนกันมากมายก่ายกอง หาความสุขไม่ได้แล้วโยม นะเพราะนั้น เนี่ยคือทำบุญวันพระ จึงต้องทำให้เป็นวันประเสริฐสำหรับเรา ประการที่สองทำวันพระให้เป็นวันพระ เพราะคุณงามความดีเป็นการรักษาดีเดิมเพิ่มเติมดีใหม่ เราทำแล้วก็ทำอีกเหมือนเรากินแล้วเราก็ต้องกินอีกบุญก็เหมือนกันทำแล้วไม่ใช่ทำแล้วหยุด การทำแล้วทำต่อเนี่ยเหมือนเราได้ดูแล รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยของเรานะทำให้ ไอ้ที่เราปลูกเรานั่นไปมันก็ได้ผลเหมือนกับบุญเราปลูกบุญบุญก็ส่งผลเราถ้าเราไม่คอยดูแล มันก็เหี่ยวแห้งเหมือนกัน นะ ถ้า ความดีไม่ทำนะโยมนะความดีไม่ทำความชั่วมันก็จะเข้ามาแทนที่ เพราะฉะนั้นในพระไตรปิฎกหรือคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย พุทธเจ้าสอนไว้เลยโดยย่อ โยมรู้จักไหมว่าคำสอนโดยย่อเขาย่อว่าอย่างไง 84,000 พระธรรมขันธ์ย่อ ให้เหลือแค่3อ่ะ เอาแค่3ให้โยมทำง่าย เพราะคนเราขนาดย่อมาเหลือ3ยังทำไม่ได้เลย หนึ่งให้เราละชั่วให้เราละชั่วโยม ความชั่วนะให้เราละนะโยมอะไรว่ามันชั่วอย่าเอาตัวเข้าไปแช่ เพราะเราก็จะแย่กับความชั่วนั้นนะโยม อะไรมันชั่วอย่าเอาตัวเข้าไปแช่นะ เพราะหลายๆคนเห็นแล้วแช่กับความชั่ว ทำแล้วเดือดร้อนตนเองทำแล้วเดือดร้อนพ่อแม่พี่น้อง